สวัสดีครับ สวัสดียามเย็นวันนี้ที่อุบลราชธานีนะครับ นี่บรรยากาศก็ เตรียมขึ้นรถครับกับ Kerry Express นี่ครับ วันนี้โอ้โหชุดเครื่องเสียงครับนี่ครับ วันนี้หลากหลายเลยครับนี่ ขนถึงเที่ยงคืนไหมครับ เอาถึงเที่ยงคืนครับวันนี้ครับโอทีไหมครับวันนี้ นี่ครับ กับขนส่งด่วนทันใจกับ Kerry Express ครับนี่ครับนี่พนักงานเรามาแพ็คช่วยนะครับนี่ <laughs> 4 พฤศจิกายนครับยามเย็นที่อุบลราชธานีนะครับ เตรียมส่งมอบครับนี่ครับก็กำลังเตรียมประกอบส่งลูกค้า นะวันนี้กับอุปกรณ์เครื่องเสียงครับวันนี้กับ TD1 ด้านในนี้ลูกค้าก็มาจัดชุดได้เป็น8x8ครับนี่ครับ เกือบ 18 นาฬิกาแล้ววันนี้ครับนี่มาเตรียม 8x8 นี่ก็วันนี้ก็น่าจะมี OT ครับ ใช่ไหมวันนี้น่ามี OT แล้ววันนี้ครับ
ครับมีโอทีครับ
นี่ครับแผนกซ้ายครับวันนี้ชุด 8x8 แล้วก็ 4x4 ลูกค้าที่สั่งจองเข้ามาฝากติดตามด้วยกันแล้วกัน เดี๋ยวรอชม TD2 นะครับพรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้เปิดตัว TD2 ลูกค้าที่จะสั่ง TD2 ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ TD1 ยอดฮิตแล้ว เรามาดูราคา TD2 ว่าจะจัดโปรโมชั่นเท่าไหร่นะครับพรุ่งนี้ จะเตรียมโปรโมชั่น TD2 พรุ่งนี้วันที่ 5 นะครับกับโปรโมชั่น TD2 นี่เตรียมระบบสายชุด 8x8 4x4 นะครับ อุปกรณ์ต่างๆ อุปกรณ์เครื่องเสียงนะครับ ท่านที่กำลังมองหาเครื่องเสียงอยู่ก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันยามเย็นวันนี้ นะครับนี่ 18 Pro 2 แม่เหล็ก 2 ก้อน 1,200 วัตต์ไว้ 4 นิ้ว นี่ครับนี่ก็อุปกรณ์ต่างๆครับนี่ TD1 เตรียมสมมอบลูกค้านี่ก็ไปจังหวัดอะไรบ้างครับเนี่ย โอ้ไปสมุทรปราการพัทลุง ลำปาง นี่ครับหลากหลายจังหวัดเลยครับนี่ครับ ไปจังหวัดอะไรครับนี่
พะเยาครับ
พะเยา ฝากดูด้วยนะครับเผื่อพนักงานเราเขียนจังหวัดโคราชอย่างนี้ครับ <laughs> จังหวัดโคราชก็มีนะ นี่โดยเฉพาะพนักงาน แอดมินใหม่เราก็จะเขียนจังหวัดโคราชอย่างนี้ครับ แอดมินใหม่วันนี้เป็นสินค้ามือสองนะครับอยู่ด้านในที่หลังสตูดิโอ โซนนี้อาจจะมืดนี่ลูกค้าก็มารับตู้ครับมืดแล้วตอนนี้ โซนนี้ยังไม่ได้ติดไฟครับโซนนี้ เดี๋ยวไลฟ์สดน่าจะประมาณไปปลายเดือนผมจะเริ่มไลฟ์สดอีกหนึ่งรอบนะครับช่วงนี้ขออนุญาต เคลียร์สถานที่ เตรียมชุดลูกค้าชุดเครื่องเสียงก่อนครับช่วงนี้เดี๋ยวช่วง ประมาณ ไปปลายเดือนก็จะเริ่มหรือว่ากลางเดือนก็จะเริ่มไลฟ์สดเหมือนเดิมครับขออนุญาตเคลียร์ตรงชุดออเดอร์ชุดประชารัฐก่อนครับช่วงนี้ประชารัฐชุด 2x2 4x4 ชุด 8x8 นะวันนี้ จะพาชมสินค้ามือสองนะฝากติดตามทุกโปรโมชั่นของทางร้านด้วยกันแล้วกันนะโปรดีที่เด็ด โปรดีเมนูเด็ดวันนี้ก็ไป ช่วยงาน แต่งวันนี้ก็เพิ่งมาถึงที่ร้านนะครับ นี่ครับนี่สินค้ามือสองนี่โอ้โหยังมีอีกเยอะนะครับก็ทยอยคัดเข้ามานะครับสำหรับช่วงนี้นะครับ ฝากติดตามทุกโปรโมชั่นของทางร้านด้วยกันแล้วกันนะ TD1 ครับ TD2 เปิดตัวพรุ่งนี้ห้ามพลาดนะครับ TD2 ลูกค้าที่กำลังมองหาตู้ TD2 เดี๋ยวรอชมโปรโมชั่นครับบอกว่า2คูณ1จะราคาเท่าไหร่ดีนะครับท่านที่กำลังหาตู้แฝดกลาง2แหลม1อย่างเงี้ย บอกเลยว่าเด็ดๆแน่นอนครับวันนี้สำหรับ TD1 ยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมครับ TD1 sub bass เทอร์โบอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนะครับ 5,200 บาท 2 ใบ ดับไม่อัด 20 มิลตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิดสำหรับตู้ sub bass เทอร์โบนะครับ ส่วนเสียงกลาง TD1 3,499 บาท 4 ใบพร้อมดอก 13,599 บาท ยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมออเดอร์ 6 ก็ยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนะครับ 1,999 บาท sub bass เทอร์โบ 15 นิ้วไม่อัตราภูเขาขอบเหล็กตะแกรงเหล็กสีระเบิด ก็ยังอยู่ที่โปรโมชั่นเดิมนะครับ 1,999 บาทนะครับ อุปกรณ์ rack ต่างๆ นี่ sub bass เทอร์โบ 15 นิ้ว ตู้ sub bass BV อุปกรณ์ต่างๆนะครับ นี่ TD1 sub bass TV มาตินก็ 2,190 บาท ตู้เปล่าตะแกรงปั๊มโรงงานอย่างนี้ครับนี่ พร้อมดอกก็มีโปรโมชั่นเด็ดๆนะครับ ห้ามพลาดทุกโปรโมชั่น วันนี้ 4 พฤศจิกายนนะครับ ที่อุบลราชธานีนี่ชอบสีแบบนี้ก็สวยนะครับนี่ นี่ครับนี่ TD1 สีฟ้าสีเขียวมิ้นท์ ด้านในนี้ลูกค้าก็กำลังเตรียมอุปกรณ์ครับ นี่ก็เตรียมส่งครับ2x2ชุดกินปลา น่าจะหลากหลายชุดครับชุดกินปลานี่ครับ
ลูกค้าเนี่ยครับเดี๋ยวผมพามา
นี่ครับลูกค้าก็มารับชุดครับ
ผมมาเอาก่อน
ชุดไหนจะดีมั้ย
ชุด6 คูณ 6ครับ
6x6นะครับ นี่ 6x6
นะครับพอเดี๋ยวพอมึงกับผมอยู่ทางไหนกันนะครับ
นี่ครับนี่พาลูกค้าดูดอกลำโพงครับนี่ หลังจากที่กลางวันก็ไปแห่ครับ เย็นมาก็มาขายของครับจันดีม
ครับ
<laughs> นี่ครับดีมน้อยเด็ดอุดมอุปกรณ์ต่างๆครับ นี่ก็เตรียมชุดเครื่องเสียงครับนี่ชุดนี้ครับ
นะครับพอเดี๋ยวบอก
นี่ก็เตรียมชุดเครื่องชุดอะไรครับ เตรียมส่งมอบ BV 18 นิ้ว2ใบ 5,100 บาทนะครับ2ใบนะครับ BV 18 นิ้ว 5,100 บาท2ใบ ตู้เปล่าครับตู้เปล่า ดูเนื้องานครับนี่ครับโอ้โหสีระเบิดสวยๆนี่เป็นตู้ใหม่ตู้ใหม่ BV 18 นิ้ว 80 80 นะครับ ขนาดสัดส่วน นี่ ตัวนี้ก็เป็น BV 18 นิ้ว กับทีมงานขนส่งเราก็มารับรอบค่ำนะครับ ต้องขนมาลูกค้าจะมารับชุด4x4ต่อนะครับ มี4x4แล้วก็8x8ที่เรารับ ชั้นบนจะเป็นชั้นผ้าม่านนะครับ ชั้นบนเป็นชั้นผ้าม่าน ผ้าม่านอยู่ชั้นบนนะครับ ลูกค้าที่กำลังมองหาอุปกรณ์เวทีมาดูตลาดมืดนะครับวันนี้ อย่ามุมมืดครับด้านในนี้ โอ้โหนี่ตู้มือสองครับนี่ เยอะแยะเลยครับอยากให้มาเลือกชมเลยครับ นี่ลูกค้าก็มากำลังเลือกตู้ sub bass ครับ อาจจะมืดหน่อยวันนี้ บรรยากาศยามเย็นที่ร้านขอบคุณทุกการติดตามนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วย BV ตอนนี้ประมาณ1,000 กว่าบาทนะ BV นี่ครับนี่ครับประเดี๋ยวขนส่งเราครับนี่ เดี๋ยวคืนนี้แพ็คอีกครับ ด้านระวังหล่นนะจัน นี่ฝากครับนี่ตัวนี้จอ LED ต้องเอามาเช็คสภาพครับจอ LED ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ วันนี้ 4 พฤศจิกายนยามเย็นที่อุบลราชธานี ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ สวัสดีครับ